พามาดูวิธีการประกอบชุดเบ็ดเข้ากับใบหลิวกันครับ ตัวนี้เป็นชุดเล็กนะครับ เบ็ดที่ใช้จะเป็นเบอร์สองนะฮะสองทางเบอร์สองสีไทเท สวยนะครับ ตัวนี้สวย ใส่ลูกหมุนเข้าไปก่อนเลยครับขั้นแรก จากนั้นพันลวดถ่วง ใช้คีมคีบไปแล้วก็พันรอบตะขอเบ็ดได้เลยครับ เหลือปลายไว้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นใส่ใบหลิว แล้วก็พันลวดถ่วงทับ ลูกหมุนที่เรา ติดกับใบหลิวนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ ทำวิธีนี้จะแน่นนะ ใช้คีมคีบอีกทีหนึ่งครับ ตรงปลายลวดถ่วงเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บงานให้สวย เมื่องานเราออกมาสวยเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ห่อท่อหดครับ ขั้นตอนสุดท้าย นี่นะครับ ก็เอาไฟแช็กลนได้เลย เรียบร้อยครับ สวยๆเลย